เฮ้ย MG ต้องยกขึ้นห้อยลงขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เจมส์ทำอะไรกันน่ะ
ดูผ้าเบรกครับผม
พี่เห็นเปลี่ยนผ้าเบรกเอาห้อยขึ้นสูงเลยเหรอ อ๋อเช็คดูช่วงล่างไม่ใช่นะตกใจหมดนึกว่าเปลี่ยนผ้าเบรกเวลาคุณไปศูนย์มาต้องเปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานจะอยู่ราคาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะเฮียให้ความรู้เลยว่ามาดูกันว่าเราจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกจริงไหมหรือเราจะต้องเจียจานจริงไหมมาดูหน้างานจริงเลยครับอันนี้คือผ้าเบรกติดรถถูกต้องไหม
ใช่ครับผม
ถ้าเราเป็นช่างเราทำแบบไหน
ตัวนี้ผ้าเบรกจะหนาอยู่นะครับ เราก็จะทำการขัดหน้าผ้าเบรกแล้วก็เจียจานใหม่เพราะว่าจานเป็นรอยครับผมแต่ถ้าผ้าเบรกเหลือน้อยเหลืออยู่ประมาณนี้บางแล้วก็คือเราจะทำการเปลี่ยนใหม่
ครับ
ขอเทียบหน่อยได้ไหมว่าอันไหนบางอันไหนหนา
อันนี้ตัวนี้จะหนาครับแล้วตัวนี้จะบาง
ก็คือเอาง่ายๆคือเนื้อผ้าเบรกเนี่ยยังเหลือเกิน10มิลขึ้นไปถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แต่ตัวเนี้ยเราเอาตัวอย่างมาให้ดูเนื้อผ้าเบรกเหลือไปถึง10มิลส่วนใหญ่เราก็จะเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ ครับผม
ปกติมันหนากี่มิล
ปกติก็วัดประมาณ10 มิลนี่แหละครับ
หมายถึงว่ามาเดิมๆตั้งแต่ตอนแรกๆเลยมากี่มิลเจมชัวร์ไหม
ว่าแต่ละอันไม่เท่ากัน
แต่ละค่ายไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
ก็คือเขาจะเอา minimum ก็คือ10มิลเนี่ยแหละก็คือถ้าเหลือน้อยหรือต่ำกว่า10มิลเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเลยอันเนี้ย
ใช่ครับ
MG คันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะผ้าเบรกยังหนาอยู่เราก็เลยมาขัดหน้าเพื่อให้มันเรียบเฉยๆ
ใช่ครับ ครับ
เพื่อเข้ากับจานที่เราไปเจียเพื่อให้มัน smooth แค่นั้นเองถูกต้องไหม
ใช่ครับผม
แล้วทำไมเราต้องเจียจานล่ะคันนี้
ลดอาการเบรกมีเสียงแล้วก็สั่นครับผม
อ๋อเห็นไหมจริงๆแล้วผ้าเบรกเหลือเยอะนะแต่มีอาการคือสั่นสู้เท้า
ใช่ครับ
แล้วก็มีเสียงดัง
ใช่ครับผม
ก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นที่จานมันอาจจะเกิดความร้อนความเย็นมันระคดใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็เลยต้องเจียให้มันเรียบ
ครับผม
แล้วก็ผ้าเบรกใช้ผ้าเบรกเดิมได้
ได้ครับ
ก็ประหยัดไปไม่ต้องเสียตังค์ 4,000 ด้วย
ได้ครับ
ก็เสียแต่ค่าเจียจานอย่างเดียวหลักร้อยเอง
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นความรู้แล้วกันนะครับสำหรับว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนต้องดูที่ผ้าเบรกด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่มาถึงก็จะให้เจียจานเปลี่ยนผ้าอย่างเดียวเลยอันนี้ก็เป็นความรู้แล้วกันนะครับใครกำลังมีปัญหาเบรกสู้เท้าเบรกสั่นเบรกดังก็ลองมาดูประกอบการตัดสินใจจะได้ไม่เสียตังค์เยอะนะใครมีปัญหาอยากรู้เรื่องไหนเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์ใต้นี้เลยนะครับเดี๋ยวเฮียมาหาความรู้ให้นะกับช่องอะไรเจมส์
สามีรีวิวครับ
ขอบคุณนะครับ